กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดย 22HY นะฮะวิซีพัทคอลลาเจนไฮยานะคุณผู้ชมนะฮะ3ตัว รอยดำหายรอยดำหายแน่นอน 100%นะครับฝ้าจะจางลงริ้วรอยจะตื้นขึ้นนะฮะเป็นเซรั่มเนื้อไม่เหนียวการันตีเลยว่าเนื้อไม่เหนียวนะฮะใช้ได้กลางคืนนะฮะล้างหน้าให้สะอาดและหยดไป5หยดแล้วก็วนทั่วหน้าแป๊บเดียวพอมันซึมเสร็จปั๊บครีมอันเก่าของคุณไม่ต้องทิ้งทาทับได้เลย
อ่า ครับ
นะครับผลที่ได้รับตอนเช้าคุณจะรู้สึกว่าหน้าคุณใสขึ้นหน้าคุณขาวขึ้นหน้าคุณนวลขึ้นเผลอๆคุณอาจจะต้องเปลี่ยนสีครีมรองพื้นด้วยเช่นเดียวกันวันนี้นะฮะเซรั่ม 22HY มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อย
ข้างกล่องเนี่ยราคา 1 ขวด 30 ml 590 บาท เราไม่ขายนะครับ วันนี้ในรายการจาก 590 ลดเหลือ 390 บาทเท่านั้นนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมบอกว่าเรียกร้องเข้ามาอยากได้เป็นเซตละกันซื้อไปแจกพี่ป้านาอาได้เลยนะฮะในช่วงปีใหม่แบบนี้ โปรโมชั่นพิเศษจ่าย 5 ได้ถึง 6 แบบนี้กับ 22HY จากเกือบ 3,000 บาทไม่ขายครับหรือเพียงแค่ 1,950 บาทเท่านั้นเองครับ สนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วครับ 0804628455 0804628455 โทรได้เลยนะครับ หรือที่ Line @22hy ก็สามารถติดต่อได้เช่นเดียวกันด้านล่างนี้นะครับ
มากันที่ข่าวบันเทิงต่อเลยค่ะ
ไปส่องชุดราตรีสาวงาม 10 คนสุดท้ายที่หลายคนพูดว่าอยากจะให้แม่มาพูดถึงหน่อยว่าชุดราตรีของ 10 คนสุดท้าย Miss Universe 2021 เนี่ย
ฮะ
สวยสง่างามแบบจัดเต็มขนาดไหนนะฮะเพราะประกาศผลไปแล้วเรารู้แล้วว่าใครมงไปจากอินเดียนะฮะแต่ว่าเราจะมาดูว่า
ค่ะ ฮะ
10 คนเนี่ยที่เข้า 10 คนสุดท้ายชุดราตรีโฉมงามชุดราตรีจะดีอลังการแต่ละประเทศดียังไงเริ่มต้นที่นาเดียเฟเรราจากมิสปารากวัย
ปารากวัยนะคะชุดนี้ก็ธรรมดา
อืม
แต่อาศัยที่ปารากวัยคนที่สวยมาก
อือฮึ
สวยมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยสีชุดหวานนะคะเป็นสีเขียวนะคะเขียวแบบเขียวละมุนอ่อนๆไม่ใช่เขียวจัดจ้านนะคะทำให้เธอดูหวานยิ่งขึ้นนะคะปักก็ไม่ได้ปักอะไรมากมายค่ะ
อ่า อืม อ่า
ธรรมดาแต่ว่าด้วยความที่ตัวเธอเป็นตัวเต็งด้วยแล้วเธอสวยด้วยมันทำให้เลยชุดส่งเธอแล้วก็เธอก็ส่งชุดด้วยค่ะ
ขอมาครับมิเชลมาเรียโคลอนจากมิสปอร์โตริโกนะครับ
ชุดนี้เฉยๆมากเฉยๆมากเห็นแล้วไม่สะดุ้งนะคะเห็นแล้วไม่สะดุ้งนะคะเพราะว่า
อืม อือฮึ
มันธรรมดาค่ะแต่ว่าปักเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนแล้วคนปักในตาบอดตายไปแล้วนะคะเพราะว่า
อืม ทำไมอ่ะ
<laughs> เอาก็มาดูสิ
บักสนั่นหรือไง
ปักสนั่นหวั่นไหวนะคะคนปักตายไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าทำให้เธอเนี่ยไม่ผ่านเข้ารอบ5คนสุดท้าย
เออ ครับอันนี้ก็ ครับต่อมาครับเอลสมิธจาก USA ครับ
ชุดก็สวยดีนะคะแต่ว่าชอบชุดวัน prelim มากกว่า
อ่าฮะ
นะครับ preliminary ชุดจะสวยกว่านี้นะคะเธอก็มาในไอเขาเรียกว่าเป็นสาวอเมริกันที่เขาบอกว่าน่าสวยนะคะหุ่นดีด้วยนะคะแล้วก็พูดเก่งแต่ว่าเป็นนักข่าวด้วยแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะนำพาเธอเข้ามา
อือฮึ อ๋อเหรอเป็นนักข่าวด้วยนะ
ในรอบ5คนสุดท้ายได้ค่ะ
ครับอ่ะอีกคนหนึ่งนี่เลยได้มงไปจากมิสอินเดียครับ Harnaaz Sandhu ครับ
นะชุดนางงามต้องเป็นชุดลักษณะอย่างนี้นะคะต้องโป๊ต้องเว้าให้เห็นนะคะสัดส่วนนะคะ
ครับ มีเลื่อมลายเนาะ
เลื่อมลายแล้วก็มีการปักนะคะน่าจะเป็นชวาแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นชวาอินเดียชวาแขกชวาจีนนะคะเราไม่แน่ใจนะคะ
อือฮึ อ่าฮะ ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ชวามันมีหลายเกรดนะคะแต่ว่าชุดนี้ค่ะทำให้ส่งตัวเธอได้มงกุฎมิสยูนิเวิร์สค่ะ
อืม โอ้โหสวยจริงๆเลยนะฮะต่อมาครับ
ขอบคุณค่ะ
ชมโน่นมิสอินเดียไม่ได้ชมแม่
เออ
<laughs> ลาเจล่ามิสรานีนะฮะจากแอฟริกาใต้
เซาท์แอฟริกาชุดคนนี้ก็จะเป็นชุดชนเผ่านะคะสวยดีเท่ดีนะคะใครเคยดูเรื่องอะไรนะ
อืม ครับ อืม
Black Panther เนี่ยก็จะคล้ายๆภาพยนตร์เรื่อง Black Panther นะคะ
ก็ขายอยู่นะเออ
คล้ายภาพยนตร์เรื่อง Black Panther นะคะก็เป็นชุดเกี่ยวกับคนชนเผ่าในแอฟริกาถือว่าสวยก็ถึงได้บอกว่าชุดเนี่ยเวลาเขาปักไปเวลามันโดนแสงโดนไฟเนี่ย
ครับ มันจะระยิบระยับเนาะ
มันระยิบระยับแล้วมันจะทำให้ดูว่าเนี่ยคือชุดราตรี
มันจะเป็นการส่งคนป่ะแม่
ชุดราตรีไม่ใช่ชุดราตาย
อืม เออ
นะคะ
เออ
คนบางคนใส่ชุดราตรีคนบางคนใส่ชุดลาตายนะคะ
อืม เออ นะฮะต่อมาครับนี่แชนทรันส์โอไบอันนะฮะมิสบาฮามาน
อันนี้ก็ปักสู้ตายนะคะ
เออ
เห็นว่าประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรีของบาฮามัสเนี่ยหมู่เกาะบาฮามัสเนี่ยได้ทำจดหมายนะคะแสดงความยินดีกับเธอด้วยนะคะ
ครับ
ในรอบหลายร้อยปีที่เธอไม่เคยเข้ารอบบาฮามัส
เออจริงเหรอหลายร้อยปีเวอร์ไปปะเนี่ย
กูก็พูดว่าไปนิดนึง
เออ
เขาไม่เคยเข้ารอบ
ไม่เข้ารอบลึกๆขนาด10คนใช่ไหม
ไม่มีเลยไม่รอบไหนก็ไม่เคยเข้าบาฮามัสเนี่ยมันเป็นประเทศหมู่เกาะบาฮามัส
เออแล้ว อือฮึ อือฮึ แต่ปีนี้เข้า10เลยเด้อ
เข้า 10ก็ถือว่าเก่ง
อ่าฮะ
ถือว่าเก่งมากค่ะเราใครที่ดูนางงามมาตั้งแต่
ครับ
80 90 เนี่ย นะ บาฮามัสส่งทุกปีนะ
ครับ
บาฮามัสส่งทุกปีนะคะแต่ไม่เคยเข้ารอบแต่ก็ส่ง
อือฮึ อืม ส่งทุกปีเหมือนกัน
มาส่งทุกปีไม่ว่าจะมาเมืองไทยไป รัสเซีย ไปไหนต่อไหนตั้งแต่ 80 70เขาส่งตลอดนะคะแต่ว่าไม่ค่อยเข้ารอบนะคะเหมือนประเทศไทยสมัยก่อนไง
อ่าฮะ ครับ อืม
ส่งทุกปี
อืม
ก็ได้แค่ร่วมกิจกรรม
อืม
เพิ่งจะมาได้ตอนช่วง 5-6 ปีหลังนี่เองนะคะสมัยก่อนไทยนี่ก็ส่งทุกปีเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้ส่งในลายเส้นของนางสาวไทย
อืม ครับ อืม
แต่จะได้คนถือลิขสิทธิ์น่าจะเป็นคุณบุรินทร์วงศ์สงวนเนี่ยส่งไปเองนะคะแต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับยุคหลังๆนี้ค่ะ
ครับ ครับต่อมาครับเบรทิสลูจิโกเมสจากฟิลิปปินส์
นะคะก็เป็นสาวสไตล์ฟิลิปปินส์นะคะฟิลิปปินส์เขาจะไม่ค่อยเพชรเยอะนะคะเขาจะเป็นสไตล์นี้อยู่แล้ว
อือฮึ
นะคะเขาจะเป็นสไตล์อย่างนี้อยู่แล้วชุดก็จะเป็นแบบเรียบๆไม่ค่อยหวือหวาตั้งแต่แม่ เขาเรียกว่าเปิดประตูให้กับฟิลิปปินส์น่ะชื่ออะไรวะที่คนไทยเรียกปูปลาร้าน่ะ
ใครอะ
ชื่ออะไรวะโอ้ตายแล้วฉันจำชื่อไม่ได้
ผมก็จำไม่ได้เลยถ้ามาถามโอมอ่ะ
นะแต่หุ่นดีนะประกวดที่เวกัสปีปุ๊กลุกฝนทิพย์อ่ะ
เออ อืม
วีนัสลาช
วีนัสลาน
วีนัสลาช ปีแรดไลฟ์เป็นคนเปิดประตู
อ่า
แล้วก็แม่นี่ก็ยังเปิดประตูอยู่
อืม
10 กว่าปีเนี่ยนะคะเขาก็ยังไม่เคยตกนะคะ
อืม
เขายังไม่เคยตกนะคะยังผ่านเข้ารอบแต่บางคนก็พูดบอกว่าแนทอนิพรบุรณศิริเนี่ยเป็นคนเปิดประตูให้ไทยแลนด์แอนชิลีเป็นคนปิดประตูให้ไทยแลนด์ <laughs>
อืม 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 อ่ะต่อมาจากฟิลิปปินส์นะไปดูฝรั่งเศสบ้างแม่แกลมองส์โบรติโน
ชุดก็สวยค่ะชุดสวยชุดสวยเข้ากับเธอ
ครับ อืม
เข้ากับเธอแต่เสียดายที่ว่าเธอป่วยเป็นโควิดนะคะคะแนนอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แต่ก็ผ่านไปถึง10 คนสุดท้ายก็ถือว่าเธอสวยมากเลยค่ะแล้วก็เก่งมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อ อืม ครับวาเรเรียไออาร์สนะฮะจากโคลอมเบีย
ชุดนี้เนี่ยโอ้โหสวยมากเป็นชุดธรรมดามากแต่นางงามโคลัมเบียทุกยุคเนี่ย
เป็นยังไง
จะใส่ลักษณะอย่างนี้หมดเลย
มันขึ้นไหม
ขึ้น
เออ
นะคะตั้งแต่ยุค 90 นะคะตั้งแต่สมัย 19 ตั้งแต่เริ่มประกวดที่เมืองไทยอ่ะนะคะจะใส่ชุดลักษณะอย่างนี้ในบ้านเขานะ
อืม ครับ
จะใส่ชุดลักษณะอย่างนี้ในบ้านเขานะครับมาตลอดอาจจะมีเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนแฟชั่นไปตามแฟชั่นแต่ส่วนใหญ่ก็จะวนมาเป็นชุดนี้ตลอด
อืม
คุณไปนับนะ5 ปีที่ผ่านมาของโคลัมเบียประกวดในบ้านนะจะใส่ชุดลักษณะนี้หมดเลย
อืม อืม
นะคะไม่ต้องหวือหวาไม่ต้องเยอะเหมือนเวเนไม่ต้องไปพันนู่นพันนี่
อืม อืม
นะคะไม่ต้องไปจินตนาการจะเป็นเทพีแล้วเอาผ้ามาปิด
อืม
กีอันนี้ไม่ใช่ อันนี้เขาแต่งง่ายๆแต่เขาเน้นปักเขาเน้นเพชรเขาเน้นชวาเน้นปักให้เห็นรูปร่างเวลามันโดนไฟแล้วมันจะวิบวับวิบวับเลยค่ะ
ครับ เออ เออ อ๋ออ่ะมาสุดท้ายนี้ก็คือมิสอารูบานะครับเทซารีซิมเบอร์นา
อารูบานะคะอารูบานะคะรู้สึกว่าคนนู้นที่เข้าก็น่าจะมาโอ้อารูบานี่นานๆก็จะเข้าทีนึงแต่เคยได้ลองนะ
อืม ครับ
เคยได้ลองจากอาริเซียมาเชโดไปแล้วนะคะ1996ไหม
อืม
นะ1996นะอารูบาเทอรีนแมนเซลยุคนั้นนะคะได้ลองหนึ่งนะคะแต่โอมเคยไปประกวดได้ลองเหมือนกันค่ะรองเท้าค่ะ
อืม ลองอะไร <laughs> รองเท้าแต่ปาขึ้นมา
นะคะ อารูบาเทอรีนแมนเซล
เออ เออแต่อันนี้ชื่อว่าเทสซารีซิมเบอร์มาน
อารูบาบาฮามัสเนี่ยเป็นหมู่เกาะเหมือนกัน
เออ ครับ
มาจากทะเลแคริบเบียน
อือฮึ
ประเทศที่มาจากทะเลแคริบเบียนนี่ก็จะมีปัวโตริโกบาฮามัสอารูบาแล้วก็โดมินิกันรีพับลิก
อืม ครับ
นะคะ
อืม
แล้วมันก็มีอีกหลายประเทศด้วยนะคะที่มาจากแคริบเบียนนะคะอย่างเช่นเคเมนไอแลนด์อะไรอย่างเงี้ยพวกหมู่เกาะนะคะ
อือฮึ ครับ แต่ว่าอย่างที่แม่บอกไปว่า
แต่ว่าบางทีก็ส่งบ้างไม่ส่งบ้างคุกไอแลนด์อย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็ส่งหลังๆก็ไม่ส่ง
เออ เออเพราะอะไรอ่ะ
บางทีเขาก็มี
ไม่ได้มีตัวแทนหรือว่าอะไร
ไม่มีตัวแทนด้วยหนึ่งแล้วก็บางทีปัญหาเศรษฐกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ยการส่งนางงามมันไม่ได้ส่งแค่บาท2
เออ อ๋อ
บาทนะ
เออ
เป็นล้านนะ
ครับ
ส่งนางงามมาประกวดคนหนึ่งเนี่ยต้องเสียค่าส่งเป็นล้านนะคะ
ครับ
ไม่ใช่บาท2 บาทนะคะไม่ใช่แสน2
อืม
แสนนะคะส่งกันเป็นล้านนะคะ
ครับ เออก็ต้องทุ่มทุนกันไปสุดๆเลยนะฮะพูดถึงเวทีนางงามแบบนี้แล้วเนี่ยมันมีขาเมาส์สะเทือนกองบอกว่ากองแม่เนี่ยแบบเข่าสั่นเลยนะ
ใช่ค่ะ ทำไม
หลังจากที่สปอนเซอร์เนี่ยละตินทุ่มงบไม่อั้นกับเวทีมงเขียว คนก็เลยถามว่าเฮ้ยเวทีมงเขียวนี่คืออะไร เพราะว่าเพจดังเนี่ยมีการออกมาเผยคำใบ้ที่ได้ยิน เพราะว่าจากพรายกระซิบนะเขาบอกแบบนี้นะทำเอาเวทีแม่เนี่ยต้องสั่นสะเทือน เพราะว่าสปอนเซอร์ฝั่งละตินจะทุ่มงบไม่อั้นกับเวทีมงสีเขียวไปเลย โดยนะฮะมีการเขียนระบุข้อความว่า โอ้โห เอาแล้วค่ะท่านผู้ชมล่าสุดมีประเด็นร้อนเผาเลยกับประเด็นนางงาม จึงขอบอกว่าซีซั่นนี้นางงามเขามาแรงกันจริง ๆ หลังจากที่มีกระแสหลายเวที ล่าสุดของล่าสุดก็คือได้มีการบอกว่า ปีนี้เนี่ยที่เวทีแม่เนี่ยต้องตัดแล้วก็ตัดแล้วก็ตัดเท่านั้นเนี่ยเพราะว่าสปอนเซอร์จะไปลงอีกเวทีหนึ่ง
ไม่ใช่สปอนเซอร์
คืออะไร
ก็คือแต่ละประเทศเนี่ยมันก็จะมีลายเส้นกันมา
ครับ อันนี้แต่ว่าแม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหมรู้อยู่ไหม
คงจะมี อ่านก็รู้แล้ว
เออ
มันมีลายเส้นกันมาฝั่งลาตินเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคนนี้เนี่ยเข้ารอบแล้วได้ตำแหน่งเนี่ยเขาจะถอดหมดเลยแล้วเขาจะไปลงเวทีมิสแกรนด์
ยังไง อืม อ๋อ
ถ้าคนนี้ได้มงนะได้มงมาแล้วก็
อืม
ปล่อยคนนี้เข้ารอบมาแล้วได้ตำแหน่งเนี่ยเขาจะถอดหมด
อืม อืม อืม
เขาจะถอดออกหมด
อืม
ถอดเขาเรียกถอดลายเส้นออกหมดเลยแล้วก็ให้เจ้าใหม่เข้าไปแทน
อืม
แล้วเขาจะเอานางงามเกรด A ของเขาไปลงมิสแกรนด์
โอ้
แค่นั้นแหละไม่มีอะไร
อ๋อ แล้วทำไมต้องเป็นมงสีมงเขียวมงสีเขียว
ก็มันเขียวกับเหลืองไง
อ๋อเข้าใจแล้ว
นะคะ ฮ่า
โอ้ก็ถือว่ากองแม่ขาสั่นนะฮะกล่าวว่าแบบนี้กันเลย
ฮ่า ก็เลยต้องเลี้ยงไข้ไว้ก่อนไม่งั้นหลุดหมด
อ๋อตอนเลย อ๋อกลัวไงใช่ไหม
กลัวใช่ค่ะ
กลัวว่าสปอนเซอร์หรือทุนที่จะมาสนับสนุนในปีหน้า
ไม่ใช่สปอนเซอร์หมายความว่าพวก PD Director ต่างๆ
อ๋อ PD อ๋อคือเหมือนว่านาง
เขาถอด
งามตัวเต็งๆสวยๆก็จะไม่มา
ไม่มานางงามเบอร์หนึ่งเขาก็จะไม่มากัน
อ๋อ ถ้าปล่อยอีกหนึ่งประเทศเข้าไปที่เขาไม่เห็นด้วย
ถ้าปล่อยประเทศแถบเอเชียชื่อประเทศสองพยางค์เข้าไปแล้วได้ตำแหน่งเนี่ยตามข่าวลือเนี่ยเขาบอกเขาจะไม่มากัน
เออเออ เออ อ๋อจบกันเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
โอเคเอาพักเบรกกันดีกว่าครับแม่ช่วงนี้ฮะ
ค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยคุณแม่
สนับสนุนให้แม่หน่อยแม่ง่วงนอน
กับ 22HY นะฮะใครที่จะดูแลผิวหน้านะครับแล้วก็หลุมสิวรอยดำรอยแดงหรือว่าใครที่มีปัญหาหน้าหมองคล้ำสามารถที่จะหาได้เพราะเนื้อเซรั่มเป็นเข้มข้นนะครับมีไฮยาวิซีแล้วก็คอลลาเจนนั่นเองครับวันนี้ใครสนใจกับ 22HY ข้างกล่องเนี่ยราคาปกติ590 บาทวันนี้เหลือเพียงแค่390 บาทเท่านั้นนะครับหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะได้เป็นเซตนะฮะเป็นโปรโมชั่นเป็นเซตเลยโปรโมชั่นพิเศษวันนี้จ่าย5ได้ถึง6นะฮะราคาเดิมเกือบ 3,000 บาทเราไม่ขายครับเหลือเพียงแค่ 1,950 บาทเท่านั้นเองครับสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วจ้ะ0804628455 หรือที่ Line @22HY นั่นเองนะครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ